โอ้เพลง មាន6រូបមាន6រូបថតទេ
โอ้โห 7 รูปมีนานนะ
แต่พูดถึงคนไม่ค่อยเยอะนะเนี่ยเนาะพี่เนาะ
คนค่อยเยอะ ทำได้เยอะกว่านี้
ทุกทีนะมาวูย สิคนบ่หลายนะเนี่ย คนปกติคนหลายกว่านี้
เออลพบุรีวะเนาะ ไปทางลพบุรีอะเนี่ย
โอ้ เหมือนศาลพระกาฬใช่ไหม
เออ
เฮ้ย ช่วง
นะวางไปเถอะ เดี๋ยว โมก
ឡូនៅកំពង់បី
សុំផ្លូវតិចបាទ ស៊ីទេ
Historie.
ហ៎ Okay.
Kan du tælle om historie om det der sted?
History om det?
Ja.
Ja, Angkor Wat der er 500 år siden.
500 år siden.
Ja.
Okay. Fortæller mere?
เนี่ยปางมันเนี่ยดูเดี๋ยวเนี่ย
Fortæller mere om?
ฮะ
Fortæller mere om det der historie om?
โอ้เด็กแค่นี้เมีย Den der er det kong เชยเยอรมัน นัมเบอร์สุ อย่าปึกดิงเฮีย
ซึ่ง
เชยเยอรมันนัมเบอร์สุ
ใช่ไหมในชม
เดี๋ยวขมายอัมพาย
อ่า
เฮีย
ฮะ
อัมพายปึกดิงเฮีย
ชุบจะได้
เสียแค่พอฟามูโอฮูนอซืน
ซึ่ง
เฮีย มาได้ครึ่งโลอีก เนี่ยปราสาทกลางอ่ะ เนี่ยน่ะสุดยอดของปราสาทมันอ่ะ
ข้างหน้ามัน
ข้างหน้าเนี่ยคือสุดยอดของมันนี่แค่ประตูเข้าไปเลยเนี่ย สระน้ำอยู่ตรง นะ อ๋อได้ป่ะ
마시멜로 맛있단다.
ขึ้นข้างบนก็ได้นะขึ้นถึงยอดมันอ่ะ
เหรอ
มันได้ขึ้นฝั่งโน้น
อ๋อคือฝั่งนู้น
ซีเด้สเกา เดี๋ยว Cambodia City ให้กำมาเด ที่สามโกมฮาวซิตี้เรียกสามโกมฮาว นี่เนี่ยไอ้ เดี๋ยว Cambodia City Cambodia whole state เดี๋ยวเรียกกำมาเด เดี๋ยวไม้สโมกเมนูเดี๋ยว กอสตุก นี่ เนี่ย Yeah, กอสตุกเนี่ย ที่วิหารเนี่ย ที่ หาเลขเดี๋ยว แค่นโกะ โกะฟาร์มเทศ โกะฟาร์ม ออมที่เบ ออมเสีย ที่ฮานูน ซอยปีเซอร์ วาม ทานี่แอะ ใครก็ท่าแอะ วาม เคนด้วยเดี๋ยวแหละ ไทยเนี่ย เคนเนี่ยไทยเนี่ย เนี่ย ไอ้น้ำถนอด ខ្មែរเรียกว่าត្នោត เนี่ย ใครก็สปีเซอร์เดี๋ยว เนี่ย เนี่ย ที่ไอ้ฟอก ที่สร้างฟอกเดี๋ยวหรอ คน เนี่ย เจ๊ จะเรียกสมัยก่อนเถอะ เนี่ย เดี๋ยวสิ ฮะ Yeah, welcome for that. Here in this matter ที่กอด ก็มาเดี๋ยว ฟอกเดี๋ยวเขาใส่เนี่ย Yeah, นะ ไอ้คนเรา ไงเดี๋ยวไอ้เราเดี๋ยวถนอด ไอ้คนเราเรียก store store เดี๋ยวคนรีสมู